มีเหตุฉุกเฉินต้องใช้เงินด่วนกดบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสดดี เรื่องเงินเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ sensitive บางครั้งเราก็ไม่อยากยืมคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว การเบิกถอนเงินสดจากบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสดเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางออก ซึ่งผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราไปเบิกถอนเงินออกมาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะ เพียงแค่คุณต้องรีบจ่ายต้องรีบจัดการ เพราะอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยบัตรเครดิตกับบัตรกดเงินสดเนี่ยแพงมหาศาลเลยทีเดียว ดอกเบี้ยบัตรเครดิตอยู่ที่ 18% ต่อปีดอกเบี้ยบัตรกดเงินสดเนี่ยอยู่ที่ 28% ต่อปี ก็ดูบัตรเครดิตเนี่ยจะคุ้มกว่าเห็นๆนะครับ แต่ว่าการเบิกถอนเงินสดจากบัตรเครดิตเนี่ยมันจะมีค่าธรรมเนียมการกดด้วยอยู่ที่ 3% VAT ต่างหาก สมมติผมคำนวณออกมานะครับจากยอดเงินกดเนี่ย 20,000 บาท คุณก็จะโดนค่าธรรมเนียมการกดเนี่ยไปแล้ว 642 บาท แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่สามารถตัดสินได้นะว่าคุณจะกดบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสดคุ้มค่ากว่ากัน มันจะมีเรื่องของระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หากคุณกดตอนต้นเดือน สิ้นเดือนคุณจ่ายได้เลยทันทีเนี่ยคุณกดบัตรเงินสดคุ้มค่ากว่านะครับเพราะว่าบัตรกดเงินสดมันไม่มีค่าธรรมเนียมการกด แม้ดอกเบี้ยเขาจะสูงนะครับแต่ว่าคุณปิดตอนสิ้นเดือนเนี่ยจริงๆมันก็ดูคุ้มค่ากว่าเห็นแต่หากสิ้นเดือนคุณไม่สามารถจ่ายได้นะครับตรงนี้คุณจำเป็นจะต้องมาดูแล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเงินก้อนนี้คุณสามารถปิดจบจ่ายหมดเนี่ยได้เมื่อไหร่หากคุณบอกว่าคุณสามารถปิดหนี้ก้อนนี้ได้ในช่วงระยะเวลา 6 เดือน จริงๆแล้วพอคำนวณออกมานะครับการกดบัตรเครดิตเนี่ยอาจจะคุ้มค่ากว่า เพราะว่าดอกเบี้ยบัตรเครดิตเนี่ยมัน 18% ต่อปีถูกไหมมันก็จะมีเรื่องของระยะเวลาเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ค่าธรรมเนียมการกดที่คุณเสีย 3% เนี่ยคุณเสียแค่ครั้งแรกครั้งเดียว พอมันเอามาเวทในแต่ละเดือนแล้วเนี่ยการกดบัตรเครดิตเนี่ยก็ดูคุ้มค่ากว่า แต่หากคุณบอกว่าหลัง 6 เดือนไปแล้วนะครับคุณไม่สามารถปิดได้ผมแนะนำให้คุณเนี่ยเริ่มหาสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับ1คือมันจะทำให้คุณเนี่ยมีสภาพคล่องมากขึ้น 2 คือแน่นอนมันจะทำให้คุณเนี่ยเสียดอกเบี้ยที่ต่ำลง ตรงนี้ก็จำเป็นจะต้องมารีเช็คมาตรวจสอบจากความสามารถในการจ่ายในแต่ละเดือนของคุณด้วย แต่สุดท้ายแล้วนะครับเมื่อฉุกเฉินตอนนี้คุณสามารถใช้ได้นะครับแต่ว่าผมก็อยากให้คุณเรียนรู้แล้วก็จัดการเรื่องการวางแผนการเงินของคุณให้ดีๆ เพราะหากคุณวางแผนดีนะครับมีเงินสำรองฉุกเฉินแล้วเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกดบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสดเพื่อให้เสียดอกให้แบงก์เนี่ยแบบฟรีๆ